สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ เมื่อคืนนี้ย้อยก็อยู่ที่โรงแรมฮิลตันนะคะ ทันทันแทน เดี๋ยวจะหันให้พี่น้องได้ดูนะคะ เช้านะคะ ผู้คนก็ ทำมาหากินบ้านเรานะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะที่กำลังปรับปรุงก่อสร้างอยู่ก็คือหอคอย คลิฟฟอร์ดนะคะ หรือว่า Clifford Tower ก็จะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมายนะคะ เคยเป็นที่คุมขังแล้วก็เป็น เอ่อ เป็นโรงกษาปณ์นะคะ แล้วก็หลายๆอย่าง ในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ ก็จะเปิดให้บริการอีกทีหนึ่งวันที่สองเมษายนสองพันยี่สิบสองนี้นะคะ อันนี้ก็คือรูปภาพของหอคอยคลิฟฟอร์ดนะคะ ที่สมบูรณ์แบบ ตอนเช้าๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวย้อยก็จะไป ลงไปกินอาหารเช้าข้างล่างนะคะ ของโรงแรมนะคะ ก็จะให้พี่น้องได้ชมนะคะว่า อาหารเช้าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่างว่าเนาะ แปดโมงครึ่ง Are you ready Andrew? No. นี่นะคะย้อยกับน้องเอ็ดดี้ก็ถึงที่ โซนอาหารเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องรอคิวกันนะคะ ก็จะมีน้ำผลไม้นะคะ กาแฟมี tea นะคะ เนี่ยค่ะมีครัวซองน่ากินมาก กาแฟ Coffee Mate tea นะคะ ผลไม้น่ากินมาก ค่ะอาหารย่อยนะคะ น้ำแอปเปิ้ล ขนมปัง กาแฟนะคะ พยาย enjoy มาก ไปเลยค่ะ อาหารอร่อย โอเค delicious อืม ก็มีเห็ด อร่อยค่ะ กาแฟเขาก็อร่อยนะคะพี่น้อง You not <laughs> you not professional. Yeah, mushroom. <laughs> อืม อร่อยมาก ถ้ามีโอกาสนะคะ พี่น้องก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ มาเที่ยวมาพักที่นี่นะคะ แล้วก็วันนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวนะคะ ในตัวเมืองนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่สองคืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้บ่ายๆจะกลับค่ะ แล้วก็ขอกินอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้ว นะคะ ก็ใกล้จะอิ่มแล้ว รู้สึกว่าจะกินไปเยอะมากย้อยกับลุงแอนดี้นะคะ ก็เดินออกจากโรงแรมนะคะ ก็จะมาที่ Jorvik Viking Central Entrance นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ย้อยกับลุงแอนดี้ก็จองตั๋วเอาไว้ตอน สิบโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะได้เข้าไปชมนะคะ จะพาพี่น้องเดินชมเรื่อยๆนะคะ อ่า ห้าง Primark อ่า มีผับ มีร้านกาแฟนะคะ พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปดูในนี้นะคะ รอเวลาก่อน โอเค เที่ยวหน้าฝนก็ต้องกางร่มอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นก็เปียกเบิดอะค่ะ เนี่ยดูทุกคนก็จะรอเข้าคิวนะคะ เพื่อไปชมตรงนี้นะคะ ลุก ตอนนี้ก็ถึงคิวแล้วนะคะ ย้อยกับลุงแอนดี้ก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ไปชมด้วยกันค่ะ แอนดี้ก็ผ่านจุดเช็คอินด้านหน้าลงมาแล้วนะคะ ก็จะลงมาที่บันไดนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาที่นี่นะคะ But I do I don't know what it's called. Yeah, thank you very much. Yeah. นี่นะคะ Good. ฮะ
What the, it's just a reproduction, it's like a model of what it was like in this Viking village.
Yeah. อ๋อที่ที่ข้างในนี้นะคะ ก็จะมี บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่จำลองเกี่ยวกับการขุดพบเจอวัตถุต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านไวกิ้งนะคะ ก็จะนี่นะคะ ก็จะสามารถมองเห็นได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีไกด์นะคะ ก็อธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้เราได้รับทราบนะคะ ก็ดีค่ะ Yeah.
I can't remember, he'll tell you.
อ๋อ
You see over there, the pictures over there, where they're digging it all up.
Yeah.
In nineteen sixty-nine, I think it said, something like that, when they found it.
Yeah.
They investigate previous, you know, when you find something in the ground.
สรุปนะคะ ห้องนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ที่แสดง เอ่อ ให้รู้ว่าในหมู่บ้านไวกิ้งเมื่อพันปีที่แล้วนะคะ มีการขุดพบเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีทั้งเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ แล้วก็อัญมณีต่างๆนะคะ This is been that they find from
Yeah, these are the, some of the things. These are the some of the things they made up here because people not only lived here, they worked here as well, and they made things.
Yeah, they find this one.
They dyed cloth. Huh?
They find this one, right?
Find them in the ground, yeah.
They find from the ground.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, can I see?
They dyed cloth.
Wow.
Yeah, you're welcome to photograph.
Oh, really beautiful.
Yeah.
Oh, yeah.
They made glass beads. They worked in amber.
Oh, very nice.
Thank you very much. Yeah, thank you. Oh, look, it's expensive more เลย oh.
Some of them are copies and some of them are originals.
Oh, wait, original.
You'll see a lot of originals in the museum.
Oh yeah, okay.
After you've gone on the on the right, you go through a museum and you'll see a lot of the
Okay. <laughs> Thank you. Oh. อัญมณีต่างๆที่เขาโชว์เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นของปลอมนะคะ ส่วนของจริงก็จะเก็บไว้ในตู้พิพิธภัณฑ์นะคะ
Different materials.
And it's because basically this is how ordinary people would be living. What they were expecting to find. A bit of pottery, some some bones, a little bit of material. But we found, for instance, four and a half tons of animal bone, three quarters of a million oyster shells, but most importantly, the houses. Because we've got the back line of the house here, the back wall, a nice garden path that runs down from the back door,
See?
อืม
See where they found it here.
down towards the river.
There's the church, where the church is just outside.
Yeah. Oh.
This is where they found this.
Church. Oh, in here.
Yes.
Yeah, I see.
Sorry.
Under the ground.
Okay, no worry. Oh.
Oh, go, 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 go. And enjoy.
Thank you. Oh. โอเค นี่นะคะ ฮะ The find the find from in the ground.
Some old leather shoes. Old leather shoes, yeah. Yeah.
โอ้นี่นะ คะ สิ่ง ที่เขา ค้น พบนะคะ ก็ พันปี ที่ แล้วนะคะ ดูเขาขุดกันนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ โอเค Let's go.
There's lots of things in here. You see them in here.
อ๋ออ๋อ fantastic. โอเค ตื่นเต้นมากเลยอะโอเค เดี๋ยวเราดูเขาขึ้นกันนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ว้าว Viking Center นี่นะคะ พี่น้อง เขาก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ เขาก็จะนั่งไวกิ้งแล้วขึ้นไปในนี้นะคะ พี่น้อง ข้างในก็จะมืดๆนะคะ Oh, it's go up to the the hill.
Two together,
Yeah.
Yes.
yes? Good. Are we two there, guys? Lovely. Gonna get you on the back, we'll get you folks on the front if that's all right.
Yeah.
When you sit down, please don't sit back too quickly. Just be careful of your heads. On these things here, the speakers, okay?
Yeah. Okay.
Okay.
So, in we get, if you'd like to go.
In we go.
Can we get you guys in the front?
Where we here?
There we are.
Thank you. นั่งอันนี้แล้ว ดู
We are going to take you back in time to Jorvik, Viking Age York.
โอ้พี่น้อง นี่นะคะ โอ้เรื่องราวให้เราดูนะคะคือพี่น้องมันมืดมากเลยนะเนี่ย
fifteen eighty-eight, fifteen thirty-six,
Yeah. Oh. Yeah. Wow.
fourteen, thirteen, twelve, ten sixty-six, nine sixty.
Richard is back. Oh. Nine sixty.
Yeah, nine.
Around the time that Eric Bloodaxe, the last
Oh.
Oh,
Viking king in Jorvik, was banished, Jorvik expanded dramatically, with new streets, new churches, and a brand new style of houses.
โอ้ พี่น้องดู นี่นะคะ ย้อยเข้ามาในนี้แล้วนะคะ โอ้ ว้าว น่าเชื่อเลยอ่ะ ดู เหมือนในหนัง เลย อ่ะ ดู
It was a busy place, with people arriving from all over the Viking world. The remains of part of this thriving city were found right here, and by carefully piecing together all of the archaeological evidence and what we know from other sources,
อ่า โอ้ เฉลียวดูสิ อ่า yeah เออ
you have arrived by the River Foss. Ahead lies the city with countless houses and workshops, many of them newly rebuilt.
โอ้ย ดูพี่น้อง นี่นะ ดู
Some As
that's my,
อ๋อ
ships became more
that's my
ดู
serious, the Vikings created wider trading routes, sometimes using chains of middlemen to carry goods from one side of the Viking world to the other.
girlfriend.
เขาก็จะมีนี่นะคะพี่น้อง ว้าว
Silks and a cowrie shell found here suggest trade with Central Asia, the Eastern Mediterranean and the Red Sea.
อ่าดู อ่ามีคนตรงนี้ ดิ
It's possible that Arab traders, by this method, made their way to Jorvik to sell their goods.
อ๋อเขาพูดด้วย
Shut up, speak English.
Slaves may have come to Jorvik from Dublin or elsewhere, bringing with them the spoils of their raids or battle victories.
อ่าดูดิ ดูดิพี่ น้อง This lady do something wrong.
Slaves were an important part of society all over northern and western Europe at this time.
Look. Kill ได้ ปะ ฮะ
Yeah, yeah.
It looks like this slave trader is trying to make his way up to Coppergate.
This man. อ๋อ
But before we get there, let's have a look at some of the many craftspeople working here in the city.
ว้า ว How we can go in ปะ โอ้ดูพี่น้องดูสิ
Here's Sigurd. He's using animal bones and antler from deer to make some everyday objects such as combs, comb cases, skates, and beds.
ดูเขามี หนัง อ๋อเขา กำลัง ดูทำเหมือนมากเลยอะ หนังแกะ
Making a comb from antler could be very time-consuming, as the ones found here were made from many pieces riveted together and then decorated.
โอ้ย เป็น พิพิธภัณฑ์ที่น่ามาเที่ยวมากเลยอะพี่ น้องดูสิ ก็ทำเหมือนจริงๆเลยอะ เออ
We know that the Vikings liked to keep themselves well groomed, as we found many combs in the excavations, as well as items such as tweezers and even ear screws.
อ่า อ๋อ หน้าจอก็จะอธิบายไปตลอดทางนะคะพี่น้อง
We'll now head away from the river towards the street, Coppergate, and meet some more of the people who lived and worked here.
ว้าวดูบ้านเขานะคะ เมื่อก่อน เดี๋ยวก็เนี่ยนะคะ ก็จะพาเราไป เรื่อยๆ
Building. These older houses were built from posts and wattle and have earth floors and thatched roofs.
Your house, my house.
Yeah ลุกบ้านก็มุงหลังคาอย่าง นี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ
Most of these houses went out of use in the middle of the tenth century when they were replaced by the oak plank buildings that we'll talk about later.
อ้าวเดี๋ยวเปิดแฟลชแล้ว
Turn that. You
These early houses
แฟลช แฟลช
got the light on?
were built end on to the streets and had long backyards with rubbish pits in them.
อ๋อโอเค ดูพี่น้องบ้าน เรือน ผู้คนข้างใน นี้ ดู อ่า โอ้ดู บ้านเขาก็จะเป็นกำแพงที่สานด้วยไม้นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ยน่าเที่ยวมากเลย อะ
It's not likely that they grew much food in the yards, but they probably kept There, such as those pigs you can see From the many pig bones we found we know that Viking pigs were quite short and had a long snout like a wild boar. Pigs will eat almost anything, so would have been a great way to turn household waste into meat.
อ่า ดู อ่า
See little pigs there, look.
Here's the blacksmith's house.
อ๋อ มี หมูป่า ด้วย
Look inside and you can see his wife by the fire.
ดูข้างในเขาทำอะไร กัน ดูเขา ก่อ ไฟแล้วก็ นั่งข้าง ใน ดูพี่น้อง
Grummy, the blacksmith, is teaching his son how to sharpen a knife he has just made.
นี่ก็นั่งลับมีดกัน
Viking Age smiths were masters of their craft, and here in Jorvik they made everything from needles to beautifully ornate panels.
โอ้
Now we go across to the next property and visit his neighbour, Unni, the woodturner, who lives in one of the new style wooden planks buildings.
เขาเหมือนมากเลยอะ ดูพี่ น้อง What is it ป้า
Unni is making cups and bowls by turning wood such as oak or ash on his pole lathe. You can see all the wooden pole waste on the ground, which children may have used as swimming toys.
อ่า
By the way, it's this trade that many think gave its name to Coppergate, the street of the cup makers.
อ่าอ่าดูพี่ น้อง
Another building is being built behind Unni's house. Here, the cellar is being dug out and lined with oak planks before the upper story is added.
ดูนะคะ บ้านเขา ก็เป็นถนนอย่างนี้อยู่นะ คะ นี่นะคะ ถนน หนทาง
You can see a stack of turfs over there that are going to be used to roof this building.
นี่นะคะ
Looks like the builders are having a rest there.
โอ้
Two cappuccinos,
This family
yeah
please.
also look like they're taking a break.
<laughs> Lovely.
The children are being taught to play Hnefatafl by their grandfather.
Yeah.
Two cappuccinos, please.
We found a wooden gaming board and lots of playing pieces here made from bone, wood and ivory, so it must have been a popular pastime.
Oh, he eat apple. Give me apple. โอ้ดู บ้านนี้ ดิ ดู แมวดิพี่ น้อง เหมือนมาก เลยอ่ะ โอ้ ป้า it's not real people
Let's go back towards the river where trading ships arrived that had come up from the North Sea. Here,
Is that supposed to be a
เลย
traders are
cat?
อี machine เลยป้า it's not real.
unloading their goods alongside fishermen cleaning their iron alloy bars from Britain alongside amber, sharpening stones and walrus ivory from Scandinavia and good wine from the Rhineland.
ดูเรือไวกิ้งอ๋อ มีข้าง ในนี้มีเรือไวกิ้งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องราวของเขานะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ นี่ ไง มีแมว ด้วยลูกหนู แมว
Jorvik was truly bustling, a vast international trading centre. Here's some fishermen cleaning their catch and mending their nets. Fish from the rivers and the sea were brought into Jorvik, and we found thousands of fish bones that tell us exactly
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพผู้คนกำลังจะเตรียมออกหาปลานะคะ
eels, and even Oysters. So these men are probably doing a roaring trade. Have a look at the man gutting the fish. His face has been reconstructed based on a skull that was found in York.
โอ้เขาทำ ปลา ดูปลาดิ พี่น้อง ปลาเขา ตากเต็ม เลยอ่ะ ว้าว fantastic อ้าวเอ็นดู ปลา ยังกระโดดแนวแนว อยู่เลยอ่ะ ดู โอ
Later on in the video, you'll see more real faces like this. This next plot is a backyard where the people living here seem to have been dyeing their own cloth.
้ นี่นะ คะเขาจะ ปลูก มีไก่ ด้วยพี่น้อง ดู ไก่
The people of Jorvik spun fleece, then dyed and wove their own wool to make textiles from which they made their own clothes.
ว้าวอยากให้มาเที่ยวชมนะคะ สวยมากเลยอ่ะ คือ
Natural dye plants such as madder, wells, woad, and dyer's greenwood were all used to create shades of red, yellow, blue and green.
Oh, this lady, she talk with somebody in the head.
Vibrantly coloured clothes were certainly brightened up the streets of York.
นี่นะคะ เธอยืน อยู่ตรง นี้นะคะ
On this plot of land, there was a gully that contained dye plant waste, suggesting that a dye vat had been tipped into it.
เธอทำได้ ตากได้เพื่อทอนะคะ นี่นะคะ ผสม สี
Limestone lined that ditch and running up to the
อ่าเนี่ยบ่อน้ำปืนเขา เนี่ยพี่น้อง อ๋ออย่าวิดีโอ
We are now entering one of the new style oak plant buildings.
ว้า ว ชีเฮาลูก มีเข็น ฝ้าย นี่นะคะ
We're still discussing whether these buildings were one or two story, but they all had rooms or cellars below ground level.
อ่า ข้าง บนนี้ก็จะ มีไว กิ้งอย่างนี้นะคะ พี่น้องก็ ไล่ๆ ตามกันมาให้ คนได้ ชมนะ คะ ดูเขา มี ดอกไม้ ตาก ดอกไม้ แห้ง นี่นะคะ บ้านเขา หลังคา มุงด้วย หญ้า
As we travel through this two-room house, we can imagine that the floor at the back was being built, and you can see the cellar below where goods are stored. Above this sunken room, the window openings are only small, so, as you can see, it would have been quite dark inside these houses. In addition to the hearth, small pottery lamps and wax candles were used to create light so that the people who lived here could carry out their everyday tasks. In this front room, you can see a woman working at the loom, which was used to weave woolen cloth for clothing and blankets.
ดูเขา ทำ เขากำลัง ทอนะคะ ทอผ้า ว้า ว ชีทอนะคะ โอ้
We are now moving into Coppergate itself, an important commercial street right in the heart of the city of Jorvik.
นี่นะคะ พี่น้อง อ๋อ
As you can see from these stalls, you can buy almost anything.
ชีทอผ้าไหม ทอผ้า นี่ก็เป็นเครื่องครัว อ๋อ อันนี้ เซลล์เลย ปะ อันนี้ นาย ขาย เครื่องดิน เผานะคะ
Coppergate is just one of the many streets in this city, which was home to more than ten thousand people. The streets of the city of Jorvik are covered in filth and mud, rutted by cart wheels and with potholes everywhere. This leather worker seems to be having a problem sewing his shoe pieces He looks like he has Viking's disease, a Dupuytren's contracture.
อ๋อ ดิน เผา นี่ก็เป็น ช่างซ่อมรองเท้าอ๋อ ตัดรองเท้า ว้าว what you doing ลูก นี่ในห้อง เล็กๆ นะคะ ก็จะ มีคนด้วยดู อ๋อ she have pregnant.
You can see it's caused the fingers on his hands to become clawed. It's a genetic disorder that runs in families and seen particularly in middle-aged men.
Tradition has it that it originated with the Vikings who spread it throughout Northern Europe and beyond as they travelled and into Norway.
โอ้หมาบ้าน นี้น่า กลัว
This couple here are arguing about what to have for supper, meat or fish.
อ๋อ this is shop อ๋อ ร้านขาย เนื้อ ร้านขายเนื้อ สัตว์นะคะพี่ น้อง
It would seem that life hasn't changed too much over the last thousand years. They're arguing in Old Norse, but if you listen carefully, you can hear Old English, Middle Welsh, and Old Irish all being spoken in this street.
อืม
Wealthy-looking woman a cabbage of some sort.
ดูเนื้อสัตว์เขาดิ มีเป็ดด้วย นะ คะข้างบน โอ้
It doesn't look like the type of thing that would tempt her or her young baby.
อ่านี่ขายผัก
This woman looks like she's struggling to cross the road.
อืมนางมาซื้อผัก มีลูก น้อย ด้วย
We only found two complete skeletons in the excavations here, and this woman is based on one of them. You can see that she's walking with a crutch due to her hip problems and arthritis.
โอ้
You can find out more about her in the galleries to come.
this old lady โซนนี้เป็นโซนย่านขายของนะคะพี่น้อง ค้าขายผักขายปลาขายรองเท้า เครื่องถ้วยโถชามมีขนมปังด้วยนะ คะ
Here, we're in another of the new buildings. The first Vikings who came here were not Christian and worshipped their pagan Norse gods, but they seem to have adopted Christianity quite quickly.
ดูยายแก่นี่ กำลังจะข้ามถนนมา ซื้อกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นครัว นะคะอ๋อ มีคนป่วยด้วยพี่น้องดูดิ สมัย ก่อนก็จะ มีหมอ รักษาเป็นแบบ นี้นะคะ
There is lots of evidence for there being a Viking-era church just behind Coppergate, and they were marked as priestly status. We found a very small silk, pink-coloured reliquary pouch in one of the buildings.
นี่ก็นั่ง นั่งเสียใจ นี่ก็นั่งร้องไห้ นะคะ ญาติ เสีย นี่นะคะ ก็จะ มี
The embroidered cross on it suggests that it once held holy relics, which have since left, with lots of beef, pork and mutton, as well as poultry and fish.
นี่ก็จะ เป็น พวก
This may have been one of the reasons for the major changes in the countryside we see around here at this time.
พวกเนื้อพวกสัตว์ที่ ตายแล้วนะคะก็จะเอามาใส่ถังเอาไว้นะคะ เพื่อที่ หนังเสือหนัง อะไร ทุกอย่าง นะคะ ก็จะ มีหนูมา แทะ เล็ม มี ไก่ มีเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะ มีซี่โครงสัตว์ ใหญ่ นะคะ ดู พี่น้อง
Resources. Body parts of cattle must have been a fairly familiar sight and smell around Viking era Europe. As well as supplying meat, cattle carcasses also provided warmth and home, both valuable resources almost in everyday
นี่จะเป็น ซี่โครงเนี่ย เครื่องในสัตว์ก็จะอยู่ในนี้
Stomach contents imply that there were other byproducts of the slaughter. There must have been loads of flies breeding in rubbish pits.
อืม
The red kite, there on the fence, would have been a regular visitor, scavenging in the city as it could also have been
อ๋อ What's happened? What's what's wrong with him? ตาคนนี้ Toilet
Toilet.
situated in the backyards.
อ๋อ อันนี้เป็น ห้องน้ำ sorry Are you okay?
Pits in this yard were clearly used as latrines, as they were full of human waste, as well as moss, which was a type of Viking-age toilet paper.
อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสมัยก่อนดูท่าเบ่งเขา อะ โอ้เหม็น มาก เลยอะได้ กลิ่นด้วย
This man here doesn't look too happy to be disturbed, so perhaps we had better move on.
What is it here? เวทมนต์ magic เลย อันนี้ก็จะเป็นเวทมนต์เอ่อสมัยก่อนนะคะ พี่ น้องเนี่ ยค่ะ
Here we are in our final house. In the excavations at Kopervik, we found a few Viking Age musical instruments, including a set of handpipes which can still be played.
อืม ว้าว เป็นเวทมนต์ต่างๆเลยนะพี่น้อง
Music, saga telling and poetry must have been important in the Viking world. Iceland and Scandinavia have culturally rich in storytelling, traditions that developed in Viking times.
โอ้ เสกเวทมนต์คาถาต่างๆ
The Norse mythology, which conjures up gods and monsters living in many realms, still captures the imagination today, and we can picture what it was like sitting around a hearth, enjoying tall tales of magic and bravery.
ค่ะอันนี้ก็ จบ ในโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกที่อื่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ย้อยแนะนำว่าอยากให้มาชมนะคะ ดีมาก ค่ะ
As we arrive.
ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามรับชมในวิดีโอถัดไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะสำหรับย้อยนะคะ ก็ถ้าพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมที่นี่นะคะไวกิ้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ